วันนี้พี่ออสมาส่ง 40 ตัวเยอะมากๆ ไปไปเดี๋ยวพาไปดูหนึ่งคันรถ แล้วก็ตรงนั้นอีกหนึ่งคันรถรวมเป็นสองคันรถ เดี๋ยวพวกพี่เขา วันนี้กี่ตัวนะครับ
สี่สิบครับ
ถึงหมายเลขอะไรคะช่างตี
สองสามสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบแล้วยังเหลือยังติดค้างอีกร้อยตัว
อีกร้อยตัว
อีกร้อยถึงสามร้อยห้าสิบค่ะตอนนี้
น่าจะไปถึงปลายเดือนนี้น่าจะถึงห้าร้อย
อื้อหือทำทันหรือเปล่า
ได้ครับ ทันครับทัน
โอ้โหเต็มเร่งมือเต็มกำลัง
โอ้โห เต็มตัวเลยตาโหลหมดเลย
ไป ยกขึ้นเลยค่ะ แล้วก็ทุกคนยัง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 มีส่งอีกหนึ่งออเดอร์นี่ไงรถคันสีแดงๆตรงนี้ศูนย์กระจายชามั้ยนครสวรรค์อยู่ตรงนี้ สวยเชงเหมากี่ถุงคะ
หกร้อย
หกร้อยถุงอาทิตย์นี้วิ่งกี่รอบแล้วพี่ชาย
ทุกวันเลยค่ะทั้งอาทิตย์เลย ทุกวันเลย
วิ่งแทบจะวันเว้นวัน ยิ่งเราผลิตน้ำไม่ทันพี่ชายก็ยิ่งมา
ใช่ ใช่
รับตัวแทนจำหน่ายบอกเขาไป
ใช่ค่ะรับรับตัวแทนจำหน่ายนะคะเรทส่งอยู่ที่ 23 บาท ค่าส่ง 250 บาททั่วประเทศไทยเลยค่ะ
สุพรรณบุรีวิ่งส่งไหม
มีส่งค่ะ
ชัยนาท
ส่งค่ะส่งค่ะ
อ่างทอง โอเค ใครที่ไม่อยากมารับน้ำที่โรงงาน สามารถฝากพี่สายได้วิ่งของทุกวันค่ะทุกคน ถ้าโรงงานมีน้ำให้ตอนนี้เร่งผลิตแล้วค่ะไม่ต้องกลัว แล้วก็วันนี้มีจะส่งรังโฟมรถคอกอีก 20 รังโฟมค่ะ นี่รังสุดท้ายรังที่ 20 เสร็จแล้วเรียบร้อยรอรถคอกมารับค่ะ เสร็จจนได้วันนี้นึกว่าจะไม่ทันเพราะว่าเช้ามีส่งออเดอร์ของปทุมธานี 1,100ถุงไปทุกคนเดี๋ยวไปเก็บภาพรังโฟมทีเดียวขโมยเขาขโมยเขาใหม่ๆสดๆร้อนๆกี่มัดห้าครบไหมโอเค โอเคแป๊บหนึ่งมัดขาเขียวหก